สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง RACER R6 นะครับผม วันนี้เรา มารีวิวหมวกนะครับ แบรนด์ Zeus นะครับผม นี่ แบรนด์ Zeus ดูรอบๆดีกว่าหน้าตามันเป็นยังไง
หน้าตาเหมือนเจ้าของช่อง
อันนี้เป็นแบบ auto มือ <laughs> auto มือ ก็อันนี้เป็นแบรนด์จากไต้หวันนะครับผม นี่เห็นไหม
Zeus helmet
Zeus Helmet อันนี้ก็จะมีมาตรฐานนะ มาตรฐานบอกหมดเลยว่ามาตรฐานอะไรบ้าง ECE dot แล้วก็มาตรฐานมอกนะ แล้วก็จะมีติดให้ดูด้านหลังด้วย นี่
อืม
เห็นป่ะ
อืม
แล้วเรามาดูช่องระบายอากาศดีกว่า เป็น อะไรที่ เนี่ย เล็กกระจิริดมาก <laughs> ก็หมวกมันเป็นทรง racing ได้เลยนะ
สปอร์ต
จะเป็นสปอร์ตแหละ นี่ ก็จะเป็น sport racing อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านบนเนี่ยเห็นไหมระบายอากาศ ผ่านรูทั้งซ้ายทั้งขวา แล้วก็ ข้างหน้าก็จะเป็น2ช่องเหมือนกัน นี่เห็นไหม บอกเลยว่าโคตรแจ่มแล้วก็ชิลเปิดปิดจากด้านนี้นะครับ ก็ถ้าใครที่ใช้การแบบว่าใช้งานหมวก รุ่นอื่นมาก็จะมีอาการหลงนิดนึงตรงนี้ เพราะว่าอันนี้ผมได้ใช้งานคือ test มาแล้วนะว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ก็จะเปิดตรงนี้ เปิดปิดง่ายมากเลยนะ แล้วก็รู้สึกว่า แบบ ชิลอ่ะ จะเรียกว่าไงดี คือการดีไซน์หมวกอ่ะตรงเนี้ยจะค่อนข้างที่จะ มองรอบๆได้ชัดมาก คือสมมติว่าถ้าเราขี่สนามใช่ไหมเรา เอี้ยวไปดูด้านหลังอ่ะ เราก็แบบสามารถที่จะเห็นได้ชัดเลย ตัวนวมก็จะเป็นพวก
น่าจะขาย
เนี่ยดูดิ เรามาดูดีกว่า นี่ ตัวนวมก็จะเป็นแบบเป็น
น่าจะขาย
เหมือน ผ้าตะข่ายถักอะไรแบบเนี้ยเนาะ แล้วก็จะมี DD ring นะครับ DD ring แล้วก็มี Emergency ให้ตรงนี้ เนี่ยเห็นไหมสีแดงๆเนี่ยสองฝั่งเลยสามารถดึงได้เลยนะ ถ้าเกิดสมมติว่าเกิด พวกอุบัติเหตุอะไรเงี้ยในสนามดึงปุ๊บออกเลย แล้วก็ นี่ถ้าหลังก็จะมีรูระบายอากาศ คือมันต่อจากพวกนี้ลงมา ออกด้านหลังตาม Aerodynamic เป็นไง น่าสนใจไหม
แจ่ม
ของมันต้องมีเนาะ
อืม
โดนป้ายยา test ไปแล้วหนึ่งรอบ นี่ก็ นวมแบบ ตอนนี้จะเป็นตัว racing นะ มันจะค่อนข้างนวมจะค่อนข้างหนานิดนึง นวมจะค่อนข้างหนานะ เดี๋ยวเราสวมใส่ให้ดูท้ายคลิปดีกว่า แล้วเรามาดูของแถมดีกว่า ของแถม ว่ามันจะแจ่มขนาดไหน มา นี่เลยของแถมอยู่ข้างๆเลย น่าจะเห็นนานแล้วแหละ นี่ครับ ก็จะเป็นชิว เป็น smoke เป็นเขาเรียกอะไรนะ
ตลอด
ชิวประหลอด เวลาพวก สามารถใส่ขี่กลางคืนได้นะ คือแบบว่าไม่มืดเลย เนี่ย ที่ test ดูตอนเนี้ย คือ ขี่กลางคืนได้เลย สบายชิลมาก แล้วก็อันนี้จะเป็นสปอยเลอร์ด้านหลัง คล้ายๆแบรนด์หนึ่ง
ของ โรเลโซที่ใส่ปะ
ใช่ใช่ <laughs> คล้ายแบบนั้น
เออ
เดี๋ยวมันดูไม่ออกนะว่าข้างๆเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเรา
แปะรูปไปดู
แปะรูปให้ดู เพราะว่าเรามีรูปที่ตัวจริงเรา test มาแล้วนะครับ ก็
ราคาเท่าไหร่
ราคาจะอยู่ที่ 7,500 นี่ราคาอยู่นี่ เห็นไหม
segment ไม่เกินหมื่นนะ
ไม่เกินหมื่น เป็นหมวกราคาไม่เกินหมื่น
เป็นคาร์บอนด้วย
นะพูดละขนลุก
แม่เจ้า
พระเจ้าพูดละขนลุก ต้องโดนนะจริงๆ เพราะว่า test มาแล้วในความเร็ว 180 นะครับ test มาแล้วไม่มีอาการส่ายเลย จะมีคนกังวลนะ หมวก rate ราคาเท่าเนี้ยก็จะมีคนกังวลประมาณว่า เรื่องใช้ความเร็วเนาะ ความเร็วออกทริป ความเร็วอะไรพวกเนี้ย แล้วการระบายอากาศเสียงลม ไม่ถือว่าเยอะนะสำหรับผม คือแบบว่าค่อนข้างจะได้ยินแค่ประมาณตรงนี้ จะประมาณตรงนี้ จะแบบว่า เหมือนลมผ่านฟู่ๆเฉยๆก็ ถือว่าเบากว่าหลายๆแบรนด์ที่เคยลองมาเลย ความนิ่งก็อย่างที่บอกไปว่าขี่ไปแล้ว 180 ไม่ส่ายเลย มันต้องลองหลายๆรถหลายๆรุ่นเนาะ
อืม
เช่น Naked เนี่ยแต่สปอร์ตรับรอง มีการ test ลงขี่ลงสนามแล้วเรียบร้อยไม่ต้องห่วงนะว่า มันจะ ส่ายมากอะไรเงี้ย เอาง่ายว่า R1 ก็เขาก็ขี่มาแล้วนะสำหรับหมวกรุ่นนี้ นิ่งมาก เดี๋ยวเราถ้าเกิดได้มาสักใบเนี่ยแบบเราจะ test ความเร็วให้ดูนะว่าถ้าเกิน200ไปเนี่ยอาการจะมีออกไหมนะแต่180นี่ถือว่า ถ้านิ่งคือสบายเนาะออกทริป ค่อนข้าง ดีเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองใส่ให้ดูกันดีกว่า นี่เราก็จะมีโม่งนะฮะ ก็ส่วนตัวผมเป็นคนใส่แว่นนะครับ ก็จะมาลองใส่ให้ดูว่าคนใส่แว่นจะมีปัญหาไหม
ทำไมถอดแว่นก่อน
แต่ตัว นวมหรืออะไรแบบเนี้ยจะรู้สึกว่า จะเว้ามาให้แล้วนะ จะเว้าไม่มากก็น้อย แต่ส่วนตัวที่ใส่แล้วไม่มีปัญหาเรื่องใส่แว่นเลย นะครับ ใส่ได้ปกติมาเราใส่ให้ดูกันเลย
แม่เจ้า
แค่ใส่ก็ขนลุก
นี่ยัง
โอเคมาพร้อมแล้ว ตัวนวมเนี่ยผมบอกไว้ก่อนนะแรกๆอาจจะบีบนิดนึงนะครับ บริเวณบางคนอาจจะหัวใหญ่นะครับ แต่รับรองว่าถ้าใส่ตรงไซส์แล้วดีแน่นอน
ขี่ให้มันเขาจะปรับกับหัว
ใช่มันต้องปรับหน่อยนิดนึง นี่นะฮะ ก็อย่างที่บอกว่าตัวนวมค่อนข้างที่จะ ฟูๆนะค่อนข้างที่จะหนาหน่อยเพราะว่าตัวนี้เป็นตัว
กระชับ อืม
racing นะครับ นี่ใส่แล้วก็จะออกมาประมาณนี้สายดีดีลิง นะครับ แต่ปัญหาไม่เชิงเป็นปัญหาหรอก ผมว่าอยากให้ปรับปรุงนิดนึงนะ ก็คือดีดีลิงจะสั้นไปนิดนึง เห็นไหม เห็นไหม จะมีปัญหาตรงนี้นิดเดียวนะครับ ที่ผม อยากให้ปรับปรุงนะครับ ดีดีลิงจะสั้นนะครับ นี่ ดูดิสั้นนะ พูดถึงอ่ะ ก็จะได้ให้แบรนด์พัฒนา นะครับ นี่ ออกมาประมาณนี้เลย เห็นไหม
หันข้างหันข้าง อืมนั่นแหละ
เป็นไงบ้าง โอเค นี่
ใส่สปอยเลอร์นี่ดูหล่อขึ้นเลยอะ
ถ้าพูดถึงการใส่สปอยเลอร์เนี่ย เรื่องที่ขี่นะ aerodynamic อะไรพวกเนี้ย ก็ยังปกตินะ ไม่มีอาการแบบแปลกๆเลยนะสำหรับตัวผมอะ่ะ คือเนี่ยดู เนี่ยนวมค่อนข้างที่จะแบบ อาจจะมีโอบๆแรกๆนะฮะ คือแต่เนี่ยแก้มผมก็แบบ แน่นมาก เนี่ยดู จะกัดฟันไม่ได้เลย แต่ถ้าขี่ใส่ขี่บ่อยๆ หรือใส่แบบว่าใส่ให้มันเคยชินอะเนาะ มันก็จะแบบ เนี่ย มันก็จะ ไม่แน่นมากแล้ว เพราะว่าหมวกที่ผมได้เทสนะ ก็เป็นหมวกของรุ่นพี่นะครับ ก็รู้สึกว่าเขาใส่ไปแล้วหลายครั้ง ประมาณ 2-3 ครั้งได้ จะไม่มีอาการนี่เลย แต่แรกๆจะ มีอาการอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันเป็นหมวกใหม่ ก็ต้องปรับตัวนิดนึง ก็ประมาณนี้ หายใจได้แบบปกตินะ ไม่มีอาการแบบว่าหายใจอึดอัดเลยเนี่ย โอเค ก็ โอ๊ยโอ๊ยเนี่ยจะมีอาการหลงตรงนี้แหละ
สุดเป็นอย่างนี้แหละ
<laughs> จะมีอาการหลงนิดนึง โอเค
แม่เจ้า
พระเจ้าใส่แล้วขนลุก
ถอดแล้วขนลุก
เออ
แอร์
ถอดแล้วก็ขนลุก
หนาวแอร์
หนาวแอร์มากเลย
<laughs> เฮ้ย
โอเค นี่ ถามตากล้องก่อน ตากล้องคิดว่าคุ้มไหมสำหรับ
Figment ราคาไม่เกินหมื่นแล้วได้
ราคาไม่เกิน 8,000 นะ กับการหลายๆแบรนด์ที่ตีตลาดอยู่ในตอนนี้
อ่า อ่า ก็คิดว่ามันคุ้มไหมก็คุ้มนะ ทั้งเรื่องได้หมวกคาร์บอนอีก แล้วก็ได้ของแถม อีกสองชิ้น
หมวกคาร์บอนเบามากเลยนะ
เบา
เบากับหลายๆแบรนด์ที่ผมใส่อยู่นะ
แล้วก็รูปทรงมันสวยเนี่ยผมว่า
รูปทรงนี่บอกเลยว่ากินขาดเลยละ
อืม
กินขาดมากๆสำหรับ ค่ายนี้สุดยอดมากทำมาได้ดี เห็นแล้วขนลุก
แม่เจ้า
เดี๋ยวโดนคอมเมนต์ได้ โอเคก็วันนี้มีรีวิวประมาณนี้นะครับสำหรับ
เรียน
เจ้าซุดนะครับ ชื่อรุ่นลืมบอกชื่อรุ่น ชื่อรุ่น ZS นะครับ S ตัว S อย่างนี้นะครับ 1900B นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Fast Tag นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราขึ้นลิงก์ด้านล่างแล้วก็ ขึ้นเพจให้ด้วยข้างๆ เพื่อ คนจะได้ มาลองใส่กันได้นะ รุ่นเนี้ย ถ้าไม่มั่นใจเพราะว่าผมค่อนข้างแรกๆผมก็ไม่มั่นใจนะเรื่องไซส์ก็มาลองใส่ได้ที่ร้านนะครับ แล้วก็ ราคา อย่างที่บอก 7,500
ชอบปี
อ่ะพูดอีกเรื่องนึงแล้วกัน พูดเกี่ยวกับเรื่องหมวกก๊อปแล้วกัน ถ้าให้ซื้อหมวกก๊อปราคา ประมาณนี้นะ ผมเลือกใบนี้ดีกว่า เพราะผมเข้าใจแล้วว่าหมวกแท้มันดียังไง
ตัวนี้รับรองบลูทูธไหม
ตัวนี้เหรอ น่าจะรับรอง
เพราะว่าเขาปกติซุดจะเว้าส่วนให้
เขาจะเว้ามาให้ ก็นั่นแหละ ต้องโดน ก็คลิปมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝากร้านนะครับ ร้าน Fast Tag นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นลิงก์มาให้ข้างๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะ พวกหนู ของมันดี ของมันดี
แม่เจ้า
พูดแล้วขนลุก โอเค ก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย พูดแล้วขนลุก